สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม Q and A พอร้อย sub แล้วเออเออผมไปยกคำถามมาละ ไปะเริ่มกันเลย คำถามที่หนึ่งพี่จะ stream ไหมครับ ก็ น่าจะต้อง stream อยู่แล้วในอนาคตอะนะคำถามที่สอง พี่จะเล่นเกมกับผมไหม บอกเลยว่าเล่นครับ คำถามที่สามสองบวกสองเท่ากับสี่โว้ยจำกวนคำถามอะไรวะเนี่ยคำถามที่สี่พี่สบายดีไหม ก็ตอบเลยว่านะครับ <coughs> สบายดีครับแล้วครับคำถามที่ห้าอ่ะแป๊บนะ ไอคนถาม พี่ลืมข้อห้าโอ้ไม่เขียนมาโอ้โหหกพี่ลืมข้อห้าไหนข้อเจ็ดดิ พี่เพิ่งจะดูว่าข้อห้าหายไปจริงหรือเปล่า เออคำถามที่แปดพี่ Blox Fruits ด้วยตันไหมครับ ผมยังไม่ตันนะครับ เวลประมาณสองพันหนึ่งร้อยนี่แหละ ผมขี้เกียจฟาร์มต่อคำถามที่เก้าพี่จะ collab กับผมไหมกูไม่รู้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 คำถามที่สิบ พี่ดูอนิเมะกี่เรื่องอ๋อพี่ดูมากกว่าสิบเรื่องนะครับ น้องดองมาเยอะด้วยผมขอไม่อ่านคำถามแปลกๆนะครับ เพราะว่า มันเยอะผมขี้เกียจอ่าน มันเพ้อเจ้อถามต่อไปครับ พี่รักเพื่อนไหมโอ้โหรักรักก็ได้ครับคำถามต่อไปครับ พี่จะเปิดหน้าตอนไหน เอิ่ม ก็อาจจะตอนสองร้อย sub ครับถามต่อไปพี่จะปิดคลิปยัง ยังไม่ปิดหรอกก็เองถามอยู่เนี่ย พี่เคยเบียวไหมผมไม่เคยเบียวหรอกครับ Starbucks Steam คำถามต่อไปทำไมพี่ดังเร็วจัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคำถามต่อไปพี่เซ็งไหมที่ต้องตอบคำถามไม่เซ็งหรอกครับ ถ้ามีคนมาถามผมเยอะๆนะคำถามต่อมาครับ พี่จะดองคลิปนี้ไหมผมรอดูอยู่ ผมก็อัดอยู่เนี่ยครับ ทุกคนใจเย็นๆถามต่อไปพี่คิดว่าผมฉลาดไหมเออฉลาดครับฉลาดฉลาดคำถามต่อไปพี่เคยอ่านโดจินไหมก็ผมไม่เคยหรอกครับ อ่านทุกคืนอะคำถามต่อมาพี่คิดว่าตัวเองฉลาดไหมก็ไม่หรอกครับคำถามต่อมาครับ เวลาพี่เล่นเกมพี่เล่นแบบไหน ระหว่างเล่นเดามั่วไม่มีแผนเอี้ยอะไรเลย บุกอย่างเดียวหรือแบบวางกลยุทธ์ใช้แผน ไอ คิว สองร้อย ก็บอกเลยนะครับ เล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ เล่นมั่วๆถามต่อไปพี่คิดว่าผมเป็นคู่แข่งหรือเปล่าไม่ครับ พี่คิดว่าผมจะร้อย sub เร็วหรือเปล่าก็ไม่แน่ครับสู้ๆครับ พี่ขี้เกียจหรือขยัน ขยันมากๆเลยครับพูดจริงนะถามต่อมาพี่เคยเกลียดใครหรือเปล่า ไม่บอกครับคำถามพวกนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับเพราะผมไม่ได้ดูโซนิกอันนั้นคำถามต่อมาพี่เบื่อที่จะถามคำถามผมไหมก็ไม่เบื่อแล้วครับเดี๋ยวก็ไปถามคนอื่นต่อแล้วคำถามต่อมาพี่เล่นเกมอื่นนอกจาก Roblox ไหมครับ ผมเล่น อาร์ วี แรมดังไอเดนก็มีแค่นี้แหละครับ ที่อ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้คือคำถามใน Open Chat นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นคำถามใน YouTube ที่คอมเมนต์มาแล้วนะครับ ครับคำพี่จะเปิดหน้าไหมครับ ก็เอิม ก็สองร้อย sub อะครับพี่เปิดแน่นอน อาหารจะมาเล่นด้วยได้ไหมครับ ได้ครับ อายุเท่าไหร่คะผมไม่บอกแล้วครับ แต่ว่าสิบเอ็ดขึ้นไปอะฮะคำถามที่ผมเอามาทั้งหมดก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมไปหาที่อื่นไม่มีอีกแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ถามเข้ามาทุกคำถามเลยนะครับ และขอบคุณครับหนึ่งร้อย sub ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย